นักเตะต้อนรับเข้าสู่ JohnStory ครับเพราะทุกเรื่องราวมีเรื่องเล่าวันนี้ผมจอนนะฮะจะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวของพิภพอ่อนโมเฮดโค้ชของทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีที่เพิ่งสร้างประวัติศาสตร์นะฮะเป็นเฮดโค้ชคนแรกในรอบ ยี่สิบห้า ปีที่พาทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด เนี่ยผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ในศึกฟุตบอล ยู สิบเจ็ด ชิงแชมป์เอเชียได้สำเร็จแล้วก็เป็น ยี่สิบเจ็ด ปีที่รอคอยครับเราเข้ารอบน็อกเอาท์ในฐานะแชมป์กลุ่มแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยของ ยู สิบเจ็ด ทีมชาติไทยภายใต้ของโค้ชโมเนี่ยนั่นก็คือการผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ในแบบที่ชนะรวดทุกเกมครับเริ่มต้นด้วยการเอาชนะลาวครับสองประตูต่อหนึ่งตามด้วยถล่มมาเลเซียสามประตูต่อศูนย์แล้วก็เอาชนะเยเมนแบบโหสะใจสุดๆครับเพราะว่ายิงในช่วงนาทีบาปเก้าสิบบวกสี่โดยประมาณหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเก้าแต้มเต็มครับผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้สำเร็จสำหรับช้างศึกจูเนียร์ วันนี้ครับผมจะไปเล่าความเป็นมาของพี่โมฮะ พิภพอ่อนโมก่อนที่จะมาคุมทีมชาติไทย โอ้เขาผ่านอะไรมาบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับอยากให้ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องจอนตอนนี้ก็ทะยานเลย แปดพัน เรียบร้อยแล้วโอ้โหขอบคุณมากๆจริงๆนะครับน้องๆก็ดีใจกันมากอ่ะวันนี้ฮะเราจะไปพูดกันถึงเรื่องของพี่โมไปเริ่มกันเลยฮะสำหรับโค้ชโมครับพิภพอ่อนโมเนี่ยย้อนกลับไปเมื่อประมาณสักสามสิบปีที่แล้วเด็กชายพิภพนะฮะตัดสินใจจากบ้านเกิดเมืองนอนที่จังหวัดพิจิตรครับมาตามฝันในเรื่องของวิชาลูกหนังเนี่ยที่กรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลกับทีมใหญ่ๆโรงเรียนใหญ่ๆและสุดท้ายครับเขาก็สามารถคัดติดที่โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชานี่คือหนึ่งใน มหาอำนาจลูกหนังขาสั้นในช่วงหนึ่งนะครับแล้วก็อยู่ในจังหวัดชลบุรีซึ่งสมัยนั้นเนี่ยนักเตะจากต่างจังหวัดก็จะเดินทางเข้ากรุงเทพบ้างนะครับแล้วก็มีการเดินทางเข้าไปอยู่ในรั้วของอัสสัมชัญศรีราชานะครับอัสสัมชัญธนบุรีเพื่อที่จะเติบโตในเส้นทางลูกหนังเพื่อเป็นทีมชาติไทยอะไรยังไงต่อไปแต่ภาพรวมในสมัยนั้นของพี่โมเนี่ยเป็นเด็กที่ตัวเล็กแต่ด้วยความตัวเล็กนั้นเขารู้ฮะว่าเขาสู้ด้วยขนาดตัวไม่ได้เขาต้องใช้ใจเขาสู้ใจเขาใหญ่ครับแล้วก็มีความดุดันในตำแหน่งกองหน้าแม้จะตัวเล็กแต่ก็พยายามหาพื้นที่หาช่องขยันในกรอบครับวิ่งเข้าหาบอลวิ่งเข้าใส่ดันตัวเข้าไปให้ใกล้บอลที่สุดไปยิงไปโหม่งไปทำอะไรก็ได้ฮะและสุดท้ายเขาสามารถที่จะเอาชนะใจคุณครูหรือว่าบรรดาโค้ชเยาวชนของโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาได้และก็เข้ามาอยู่ในรั้วของโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาได้ตามที่ตัวเองต้องการซึ่งหลังจากเรียนจบครับพิภพอ่อนโมก็ได้ย้ายมาอยู่ที่สโมสร บี ซี เทโรศาสนะหรือว่าโปลิสเทโร เอฟ ซี ในปัจจุบันเขาเป็นส่วนหนึ่งครับของทีมมังกรไฟในชุดคว้าแชมป์ไทยลีกสองสมัยในซีซั่น สองพัน รวมไปถึงฤดูกาล สองพันหนึ่ง ถึง สองพันสอง แล้วก็อยู่ในชุดนะครับที่มังกรไฟเนี่ยคว้ารองแชมป์ เอ เอฟ ซี Champions League สองพันสอง ถึง สองพันสาม อีกด้วย ซึ่งทำให้พิภพอ่อนโม้เนี่ยมีชื่อติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งแรกในเวลานั้นนะฮะ แต่ว่าแต่กับทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ยต้องยอมรับว่าพิภพอ่อนโม้ไม่ได้มีบทบาทอะไรมากนัก เนื่องจากตัวเนี่ยขนาดตัวเนี่ยเล็ก เมื่อไปเล่นให้กับทีมชาติไทยเนี่ยไปเจอกับนักเตะระดับเอเชีย หรือว่ากองหลังจากต่างชาติเนี่ยเขามักที่จะตัวเล็กกว่า แล้วก็หาโอกาสการทำประตูเนี่ยยาก แต่กับไทยลีกเนี่ยเขาเป็นตำนานฮะ หลังจากนั้นครับ วัย ยี่สิบหก ปีพิภพอ่อนโม้ได้ย้ายกลับสู่บ้านเก่าที่เคยปลุกปั้นเขามาครับ ด้วยการเซ็นสัญญาร่วมทีมชลบุรี เอฟ ซี ในปี สองพันหก เพื่อสู้ศึกไทยลีกครับ ซึ่งชลบุรี เอฟ ซี เนี่ยมีปรัชญาในการทำทีมที่แตกต่างจาก บี ซี เทโรศาสนะ ในช่วงเวลานั้นครับ บี ซี เทโรศาสนะเนี่ยอุดมไปด้วยนักเตะระดับทีมชาติไทยครับ เทิดศักดิ์ใจมั่น พิภพอ่อนโม ดัสกรทองเหลา ธีรเทพวิโนไทย ชาคิดบัวทอง พิรพัฒน์โพเรือนดีนะฮะ มีทิติโนนศรีชัย ปรัชสมัครลาด เยอะแยะมากมายครับ สำหรับนักเตะของมังกรไฟ บี ซี เทโรศาสนะในช่วงนั้นที่เต็มไปด้วยนักเตะระดับทีมชาติไทย ส่วนชลบุรี เอฟ ซี ฉลามชลเนี่ยก็มีอีกแนวทางนึงครับ ผู้บริหารก็พยายามที่จะไปดึงนักเตะที่เคยอยู่อะคาเดมี่ของสโมสรชลบุรี เอฟ ซี หรือว่าเคยอยู่กับโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาที่ย้ายไปอยู่ทีมนั้นทีมนี้ฮะ ให้กลับมาร่วมทีมชลบุรี เอฟ ซี ในวันที่มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างลีกจากโปรวินเชียลลีกแยกกับไทยลีกมารวมกัน ซึ่งทำให้ไทยลีกเนี่ยมีความเป็นมืออาชีพมากขึ้น มีความเป็นสโมสรอาชีพมากขึ้น ชลบุรีก็พยายามไปดึงตัวนักเตะกลับมา หนึ่งในนั้นก็คือพิภพอ่อนโมฮะ และนั่นคือจุดเริ่มต้นเลยของการเป็นตำนานแห่งฉลามชล เป็นเจ้าชายฉลามชลเลยก็ว่าได้ เพราะว่าหลังจากนั้นครับ นักเตะที่มีเจ้าของส่วนสูงเพียงแค่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตร ได้กลายเป็นนักฟุตบอลไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ครับ ที่สามารถยิงได้ครบ หนึ่งร้อย ประตูในศึกฟุตบอลไทยลีก แล้วก็ช่วยให้ชลบุรี เอฟ ซี เนี่ยคว้าแชมป์ลีกสูงสุดได้หนึ่งสมัยในปี สองพันเจ็ด ซึ่งพิภพเนี่ยคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีมาครองได้ด้วยนะฮะ นอกจากนี้ครับเขายังช่วยให้ชลบุรีคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพได้หนึ่งสมัยในปี สองพันสิบ โดยรอบชิงชนะเลิศเขาเป็นคนยิงประตูชัย ในนาทีที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ให้เดอะบลูช้างเนี่ยสามารถเอาชนะเมืองทองได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง ในการต่อเวลาพิเศษครับ แล้วก็คว้า Man of the Match ของรอบชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพในฤดูกาลนั้นมาครองได้ด้วย นอกจากเป็น Man of the Match รอบชิง นอกจากได้แชมป์แล้วเนี่ย ในรายการนั้นครับ เอฟ เอ คัพ สองพันสิบ เขายังเป็นดาวซัลโวร่วมในทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวด้วยโดยยิงไป ห้า ประตู เท่ากับรณชัยรังสีโยครับ นอกจากนี้ฮะพิภพยังมีส่วนร่วมกับชลบุรีเนี่ยในการคว้าแชมป์ร่วมของศึกฟุตบอล เอฟ เอ คัพเมื่อปี สองพันสิบหก แล้วก็คว้าถ้วยพระราชทานกอนะครับหรือว่า Thailand Champions Cup ในปัจจุบันได้อีก สี่ สมัยฮะในปี สองพันแปด สองพันเก้า สองพันสิบ แล้วก็ สองพันสิบเอ็ด นี่คือความสำเร็จของเจ้าชายฉลามชล หรือว่าที่แฟนบอลส่วนหนึ่งเรียกว่าเจ้าชายกบ จากการที่เขามีชื่อเล่นมีฉายาว่ากบนั่นเอง แต่ว่าทุกงานเลี้ยงครับ ก็ย่อมมีวันเลิกรา ในวัยใกล้จะแตะหลักสี่ครับ สามสิบเก้า ปี อดีตดาวยิงอารมณ์ดีเนี่ยก็ตัดสินใจที่จะแยกทางกับวงการฟุตบอลในฐานะนักเตะครับ เขาตัดสินใจแขวนสตั๊ดในช่วงปี สองพันสิบเก้า ครับ ในวัยประมาณสัก สามสิบเก้า ปี ซึ่งทางชลบุรี เอฟ ซี เนี่ยก็ได้มีการจัด Testimonial Match ให้เขาอย่างยิ่งใหญ่ สมกับเป็นนักเตะประวัติศาสตร์ของสโมสรที่ลงเล่นมากที่สุด และก็ยิงประตูมากที่สุดให้กับสโมสรอีกด้วย หลังจากนั้นพิภพอ่อนโมก็หันหลังให้กับสตั๊ดที่ต้องเตะต้องไล่ล่าประตู แล้วก็เปิดทางให้กับตัวเองอยู่ในเส้นทางของการเป็นโค้ชครับ จาก C สู่ B License จาก B License สู่ A License และในช่วงที่เขาเรียนจบ A License เป็นช่วงที่เขาเนี่ยได้รับหน้าที่เป็นผู้ช่วยโค้ชของสะสมพบประเสริฐกับชลบุรี เอฟ ซี สั่งสมประสบการณ์นะฮะในระดับหนึ่งในปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด หลังจากแขวนสตั๊ดและต้นปี สองพันยี่สิบสอง ครับ สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดได้เกิดขึ้นฮะ สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับ ต้นปี สองพันยี่สิบสอง ประกาศแต่งตั้งพิภพอ่อนโม ให้รับหน้าที่เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนครับของทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี โดยมีเป้าหมายพาทีมชาติไทยเนี่ยผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของศึกฟุตบอล ยู สิบเจ็ด ชิงแชมป์เอเชียในปี สองพันยี่สิบสาม ให้ได้ ซึ่งเป้าหมายแรกเนี่ยเขาสามารถทำได้ครับ ด้วยการพาทีมชาติไทยเนี่ยผ่านจากรอบคัดเลือกมาอยู่รอบสุดท้ายนะครับสำหรับศึก ยู สิบเจ็ด ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม และสุดท้ายครับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ไปบิดจนทีมชาติไทยเนี่ยได้เป็นเจ้าภาพครับในการแข่งขันฟุตบอล ยู สิบเจ็ด ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ซึ่งกำลังแข่งขันกันอยู่ โดยทีมชาติไทยเนี่ยอยู่ร่วมกลุ่ม A ครับร่วมกับมาเลเซีย สปป.ลาว และเยเมน เป้าหมายของพิภพครับในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยเขาต้องอบรมนะครับ Pro License ซึ่งเป็น license สูงสุดของบรรดาการเป็นโค้ชแล้วนะครับเป็น license ที่ได้รับการรับรองนะครับจากทางสหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า เอ เอฟ ซี ในช่วงเวลาเดียวกันนี้เองเขาก็ต้องคุมทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีนี้ด้วยสู้กับมาเลเซียสู้กับสปป.ลาวและสู้กับเยเมนและสามารถทำได้ดีครับเก็บชัยชนะได้สามเกมรวดจากที่ไม่มีใครมองจากที่ไม่มีใครสนใจไม่มีใครคาดหวังกับนักเตะทีมชุดนี้กลายเป็นว่าพิภพอ่อนโมสร้างประวัติศาสตร์ได้ หนึ่ง สามารถพาทีมชาติไทยผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ในศึกฟุตบอล ยู สิบเจ็ด ชิงแชมป์เอเชียได้ครั้งแรกในรอบ ยี่สิบห้า ปี สอง ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ในฐานะแชมป์กลุ่มครั้งแรกในรอบ ยี่สิบเจ็ด ปี สาม เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ครับที่ทีมชาติไทยเก็บชัยชนะ สาม เกมรวดในรอบแบ่งกลุ่มของศึกฟุตบอล ยู สิบเจ็ด ชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายและผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์เหลืออีกก้าวเดียวครับเกมชิงตั๋วฟุตบอลโลก ยู สิบเจ็ด ครับที่จะแข่งขันในปีนี้และยังไม่มีเจ้าภาพนะตอนนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า นี้ครับมิถุนายนตอนนี้ในวันที่ผมอ่านเนี่ยยังไม่ทราบนะครับว่าใครจะผ่านเข้ามาเจอกับทีมชาติไทยในฐานะรองแชมป์ของกลุ่ม B แต่ว่าวันอาทิตย์นี้ทีมชาติไทยจะได้ลงสนามและมีเดิมพันเป็นตั๋วหนึ่งใบสำหรับการลุยศึกฟุตบอลโลก ยู สิบเจ็ด ภายใต้การคุมทีมของพิภพอ่อนโมฮะจากตำนานของฉลามชลจากตำนานของไทยลีกตอนนี้อาจจะสร้างประวัติศาสตร์และกลายเป็นตำนานเฮดโค้ชของทีมชาติไทยชุด ยู สิบเจ็ด ในไม่ช้านี้ยังไงก็เป็นกำลังใจให้พี่โมพิภพอ่อนโมด้วยนะครับแล้ววันอาทิตย์ไปเจอกันที่สนามหวังว่าพวกเราเนี่ยจะได้แฮปปี้กระโดดโลดเต้นร่วมกันนะครับสำหรับแฟนบอลทีมชาติไทยและสุดท้ายนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบคลิปนี้แล้วก็กด Subscribe เพิ่มจำนวน Subscribe เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทีมงานรวมถึงตัวผมด้วยนะครับที่จะพยายามหาข้อมูลหาข่าวสารหาเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ